ลาสเป็นประธานในการเปิดงานนะครับ
Oh my god
เพราะฉะนั้นต้องถ่ายให้ครบทุกมุม ฝั่งด้านหลังเป็น Wish List Playground
ได้ครับได้เลย
อ่า สายคอนเทนต์นะครับ มาทำคอนเทนต์กันได้ด้านหลัง
มาพวกเราประธานมาเริ่ม
เชิญประธานทั้งเจ็ดครับ
มันต้องมีเพลงนี้นะ โพสแบบประธาน
อ่า รูปแรกนั่งหล่อๆก่อนนะครับ โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยอ่า ขอภาพยืนด้วยนะครับ ขอท่านประธานทั้งเจ็ดยืนขึ้นนะครับ โอ้โห จูเนียร์ จูเนียร์จะเกินไปแล้ว <laughs> โอ้โห กล้องแตกแล้วเนี่ย <laughs> ดูเออร์วินสิ เอาแล้วครับ และต้องขอขอบคุณวงแอดลา
ขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊าย
ส
สวัสดีครับ
บาย เดินทางกลับบ้านปลอดภัยจ้า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับเออร์วินครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ